กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ จะมาลง rank แบบ solo rank คนเดียว จะมาดูว่าผมจะ ร่วงหรือจะ รอด
I'd wear a fedora.
หลังจากที่ห่างหายไปนานเป็นกี่ปีนะ ปีเดียวมั้งช่างเถอะ <laughs> เอาว่ะ ซิปจะไปเวทเลยเหรอวะ ระวังโดนนะเดินไปแถวนั้น โดนลิกเตอร์งัดหัวแตกหน้าเนี่ย
Any ladies here that need saving?
ไม่ระวัง สวัสดีลิกเตอร์เพื่อนรัก เขาหนีผมไปแล้วอ่ะ นี่เนี่ย โอ้ไม่คุ้มเลย เฮ้ยมากินก้า ได้เลยมากินก้า มางาดมาปล่อยพิษใส่เรา เราจะไม่ให้อภัย
Relationships are such a bother.
เฮ้ยแต่มันแก๊งเลยเว้ย โอ้โหคองก็มา เราต้องไหวสิ อือหือ เข้ามาดิครับ โอ้โหเยอะเกิน ใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยกัน มาเก่งกล้ารอดไป
Fairest lady, thine lips are like, whatever.
มาเก่งกล้าแม่งวาร์ปไม่กลัวอะไรเลยเว้ย
What?
<laughs> ลำใครไม่ตายเลย อุ้ย
It's good to spend some time with lower folks.
เจ็บจุง เอาคองอย่าเข้ามานะ จะเอาเหรอคอง
An ally has been defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
อย่าลุมผมเลยผมเป็นแค่ตัวกากๆเห็นเลน carry ไหมนะ ป้อมเลน carry คุณแตกแล้วนะ
Team has destroyed a tower.
เราจะยังไม่สลับจนกว่าจะถึง5 นาที นอกจากว่าเพื่อนจะอยากสลับ อ่าฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้โชว์แน่เลยโอซิปโอซิป
Fairest lady,
อย่า ทำกันอย่างนี้สิซิป
whatever, I'll finish this later.
โอเคนะไม่ได้ AFK นายน่าจะแค่ออกของ หรือแม่ใช้ซักผ้าหรืออะไรก็ได้ สักอย่างหนึ่ง เคลียร์คีปไป เจ็บปวดทรมาน suffer ดัก จริงๆกล้าไม่น่าจะมาหรอก
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เฮ้ยทำไรนะ ขอยืมหน่อยสิ โชว์หล่อเท่หรือเปล่า หล่อเท่ตรงไหนวะน่ะ นี่เนี่ย
Ah, relationships are such a bother.
ฆ่ามันซิปฆ่ามัน
You have defeated an enemy.
ไอ้ซิป ถอยก็ได้วะ เมื่อกี้น่าจะได้นะ สวัสดีลิเตอร์
Ally has been defeated.
มาทำไมวะน่ะ
An enemy has been defeated.
มาโยนหรือเปล่าวะน่ะ สงสัยไม่อยากได้ดาว
Been defeated. Executed.
Any ladies here that need saving?
สอ อะไรวะ สอรอดิ เออ มั่วอีกอะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Wow.
เอาโทษ
Double kill!
เรายังยึดติดกับเลนดักทั้งที่สลับไปแล้ว ผมทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรกัน
Ah, relationships are such a bother.
แต่ที่แน่ๆตอนเนี้ยเลน carry ผมจะต้องกด sprint ไปแล้วถ้าลิงเตอร์เคลียร์ creep เสร็จ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ต้องละ ทันอยู่ ลิกเตอร์เขาจะดักงัดผมไหมเนี่ย เขาไปบน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Fairest lady, thine.
An ally has been defeated.
Whatever, I'll finish this later.
Enemy double.
โอ้โห ลำไม่ตาย เข้ามา เข้ามาดิ โอ้ ไม่ตาย ไล่ไม่ตายสักตัว อนาถจิตอนาถใจเหลือเกิน อย่าด่ากันสิ โอ้ แค่แนะนำก็พอไม่ใช่ด่า แค่เล่นไม่ดีก็แค่แนะนำ โอเคไหม ใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้อยู่ รู้ไว้ด้วย เดี๋ยวเพื่อน AFK จะหนักกว่าเดิม
Let the dance begin.
หวัดดีคอง
I'd wear a fedora,
ขอบคุณสำหรับบัฟ
haven't invented them yet.
โอ้ย
Bloodbath!
Try not to bleed on my shoes.
Your team has destroyed a tower.
ผมทำเวฟไปค่อนข้างสูง ไม่ค่อยห่วง
Here we go. Step first, thrust later.
เข้ามา หล่อเท่ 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 ลำแบบหล่อเท่ หล่อเท่ หล่อเท่
Try not to bleed on
หล่อเท่ตลอดเวลา
Kratos has been defeated.
สวัสดี
Your tower.
ยืนนิ่งทำไมอ่ะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
แจ็ค ดึงสวยแต่ดูดไม่สวย จะหนีไปไหนละมาเก่งก้า วิ่งไม่ตาย โอเค
Enemy has been defeated.
ผมเดินผิดทางเฉยๆอย่าทำอะไรผมเลย
Your team has destroyed a tower.
อ่าฮ่าอุ้ย
It's good to spend some time with lower folks.
ลิก เตอร์อยู่อ่ะ วับกลับกันดีกว่า ไม่อยากจะโชว์
An enemy has been defeated.
โล่ เดี๋ยวจะตกใจ
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็จะ ด่าผมไก่ด้วย ผมมั่นใจว่าผมปล่อยคลิปนี้ไปผมโดนด่าไก่แน่นอน ถึงแม้เขาจะหล่อเท่ไหนก็ตาม
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
6 คิวแบบหล่อ เท่ สวัสดีคอง อุ้ยเยอะ
It's good to spend some time with lower folks.
สวัสดีครั้งคอง โอ้โห ดอกว่าว รู้เหลือง
Any ladies here that need saving?
จะบวกไงดีวะ เยี่ยมมาก ซิปออกเปิดแบบมากันของแต่ผมไม่ค่อยกลัวของ
It's good to spend some time.
แตก บอกเลยว่าไวโอเลตแตก
An enemy has been defeated.
สวย อะไรล่ะครับ อะไรล่ะ ดึงผมทำไมล่ะ
Enemy has been defeated.
จบเกม ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ พลังของความหล่อเท่
Destroyed a tower.
ตรงไหนวะ ไม่ได้โชว์เลยตานี้ โอเค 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 อย่างน้อยตานี้ก็ได้ MVP เสียดาย เอาแหละ ในเมื่อผมกลับมาแล้วก็คงจะทำคลิป RV บ่อยหน่อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาก่อน